สวยสะบัดเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องเทพธิดานะคะ บาร์บี้นะคะ วันนี้จะมาทำ random อีกแล้ว หาก่อน จะบอกว่าสีผึ้งอะ หอมมากเลยนะ <laughs> หอมมาก แล้วก็ ทำให้ปากเราชุ่มชื้นด้วย ผู้ชายใช้ได้ด้วยนะคะ ใครที่อยากมีริมฝีปากอันเซ็กซี่เหมือนบี้นะคะ แล้วก็ คำพูดวาจาไว้อ้อน ไว้แบบว่า มีเสน่ห์นะคะ ดึงดูดเพศตรงข้าม ดึงดูดลูกค้า แก้ไขปังๆ ใช้คำพูดเวลาก่อนจะออกเดท ก่อนคุยกับคนรักเนี่ย ส่งอันเนี้ยขาดไม่ได้เด้อ อันเนี้ยฉีดตัว อันเนี้ยฉีดปาก เอ้ย อันเนี้ยทาปาก โอเคป่ะ manifestation เอ่อ ดึงดูดนะคะ ดึงดูดคนที่เราอยากจะให้เขากลับมาก็ได้ ดึงดูดแฟนเก่านะคะ อธิษฐาน ใช้น้ำมันเสน่ห์ ดึงดูดแฟนเก่า ดึงดูดคนรักเก่า ดึงดูดคนที่เราชอบนะคะ ก่อนออกเดทก่อนเจอหน้าเขานะคะ ดึงดูดเงิน ดึงดูดรายได้ แต่ต้องทำงานนะ แล้วก็อันเนี้ยควบคู่กันนะคะ อันนี้ก็ขาดไม่ได้ใครที่เป็นหมอดูอะไรเงี้ย ใครที่เป็นเซลล์ เป็นหมอดู เป็นอาจารย์เงี้ย คำพูดที่แบบคนต้องเคารพ คนเชื่อฟังนะคะ บาร์บี้ไม่ได้เป็นคนที่อายุเยอะเลย บอกเลยอายุน้อย แทบจะที่สุดในวงการนี้เลยด้วยซ้ำ แต่ทำไมคือแบบ ทำไมบี้ถึงอยู่ อยู่ในวงการนี้ได้ โดยที่ค่าตัวคือสูงนะคะ เพราะอะไร ถูกปะ เพราะความสามารถแหละ <laughs> เพราะความสามารถส่วนใหญ่เลยแหละนะคะ นี้ไม่งมงาย แต่ว่าก็ต้องมีตัวช่วยกันนิดนึงด้วยนะคะ เราก็ต้องมากับดวงนิดนึงนะคะ ใครที่สนใจอยากบูชานะคะ แอดไลน์มาได้เลย เพราะ แม้กระทั่งเพนดูลัมด้วยนะคะ หิน สีชมพูดึงดูดเนื้อคู่ คู่แท้ จริงๆถ้าใครอ่ะ มีแฟนอ่ะ ก็คือซื้อ เออ ไม่ได้บอกใช่ไหม บอกหลังไหม ใครที่มีแฟนอ่ะ ซื้อคู่กับแฟนนะคะ ซื้อให้แฟนด้วยนะ ไม่ใช่ว่า อุ๊ย ไม่ใช่ว่าบูชาอยู่คนเดียว บูชาให้แฟนด้วยนะคะ ความรักจะได้ไปด้วยกัน หรือคนที่เราชอบก็ได้นะคะ จะได้คู่กันเนาะ เวลาปลุกเสกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ คนไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นอะไรเงี้ย บางคนมาบูชาให้คนอื่นอย่างเงี้ยได้นะคะ ก็ระบุชื่อมานะ เออ ก็ได้เหมือนกัน เอาเป็นของขวัญก็ได้นะคะ น้องดูดวงได้ น้องเสริมความรัก เสริมโชคลาภ เสริม อันเนี้ยสีเขียวกับโชคลาภใช่ไหม เสริมแบบเสริมดวงของคุณเนาะ ใครที่บูชาสองชิ้นนะคะ สีผึ้งนะคะ ในฤกษ์เก้าเดือนเก้า ฤกษ์ที่ดีที่สุดในรอบปี อันเนี้ยคือฤกษ์ที่ดีที่สุด ไม่งั้นพี่ไม่เปิดสีผึ้งหรอกนะคะ บี้จะให้ไปเลยซื้อซื้อคู่กับดูดวงก็ได้บางคนแบบเฮ้ยไม่อยากบูชาวัตถุเยอะอะไรเงี้ย คู่ซื้อหินก็ได้ซื้อหินไปสองก็ได้ซื้อฝากใครก็ได้ซื้อสองแถมหนึ่งไปเลยก็คือน้ำมันเสน่ห์น้ำมันเสน่ห์เป็นสิ่งที่บี้ห่วงมากนะแต่บี้อะ เออ บี้ให้ใครที่มีน้ำมันเสน่ห์แล้วขวดเดียวไม่พอนะคะคือต้องใช้เรื่อยๆนะคะใช้มันมันคือสิ่งจำเป็นเลยแหละนะคะสามารถซื้อสองแล้วก็อาแถมไปหนึ่งได้นะคะแค่เลิกดีเท่านั้นเพราะว่ามันเป็นเลิกดีที่สุดดีที่สุดแล้ว นะตอนนี้เนาะเพราะว่า ไม่งั้นพี่ไปเปิดสีพึ่งเนาะสองแถมหนึ่งนะคะก็แอดไลน์มาได้นะ มาเริ่มกันเลยนะคะโหช่วงนี้คิวเยอะมากเลยทุกคนใจเย็นๆเด้อ ไม่หรอกพอจัดโปรด้วยไงพอจัดโปรปุ๊บก็คือคิวยาวเลยยาวยาวเลยนะคะ อาจจะคาดเคลื่อนนิดนึงนะอันนี้บอกก่อนนะคะ เอ่อมาเริ่มเลยนะคะ แรนดอมเหมือนเดิมเนาะ ดูว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ เหมือนนางเอก เอ็ม วี ไหมมีพัดลมเป่า หวังว่าพัดลมจะไม่เข้า กล้องเด้อ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ใครที่อยากเรียนคอร์สนะคะไพ่ยิปซี มาเรียนกับบี้ได้นะ How to อ่านไพ่ยิปซีเหมือนคนอื่นเขาแต่ทำไมค่าตัวสูงมาก นะคะ มีมันมีเคล็ดลับนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งคือบี้เป็นคนอ่านชัดเจนนะคะ คุณจะคุณจะดูยังไงให้ขาดนะคะวิธีการคุณจะดูยังไงให้ขาด ให้ให้ลูกค้าติดใจให้คนที่เขาเสียตังค์มาให้เราคุ้มค่ามากที่สุดแล้วก็ได้คำตอบที่สุดดูยังไงให้แม่นยำ แล้วก็ เออนั่นแหละนะคะ ดูยังไงที่สำหรับคนรักสามเศร้าอะไรเงี้ยคนอุ้ยคนที่มีปัญหารักสามเศร้าหรือแฟนเก่านะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะอะไรที่มัน toxic เนี่ยแหละคือบี้ถนัดเลย โอเคไหม โอเคปะ ถนัดสุดเลยนะคะเรื่องให้คำปรึกษาเรื่อง toxic เนี่ยอาจารย์ถนัดหนัดสุดเลยอะ ถ้าอยากบอกอะไร โอเคไม่พ้นรักสามเศร้า เอาตามไพ่เด้อ คือคนที่คุณคบอยู่อ่ะเขาเขาคบสองคนใช่ไหม เขาคบคุณแล้วก็คบอีกคนหนึ่งด้วย นะ คนที่ถ้าพลังงานตรงนะคะ ถ้าพลังงานตรงหรือคนที่ถามถึงอะไรประมาณนี้นะคะ คือเขาคบกับคุณด้วยแล้วเขาก็คบอีกคนหนึ่งด้วยในเวลาเดียวกันโอเคปะ แล้วยังไงต่อ สิบดาบ Temperance จะบอกว่าคนคนนี้ทำให้คุณเจ็บ เจ็บมาเยอะจริงๆนะ เออ เจ็บ เจ็บเยอะมากเลยแหละนะคะ ทำให้คุณรู้สึก จริงๆพี่ว่าคุณกับเขาอ่ะอาจจะมีการแบบ เลิกกันอยู่หลายครั้ง เออ เคย เคยเลิกกันนะคะ เคยแบบว่าหันหลังให้กันอะไรเงี้ย เหมือนพยายามที่จะหันหลังให้กันอยู่หลายครั้ง แต่สุดท้ายก็ไปไม่รอด หมายถึงอะไร หมายถึงว่า พยายามที่จะตัดใจจากกันและกัน แต่สุดท้ายคือเหมือนต่างฝ่ายต่างรักกันอะไรเงี้ย ซึ่งคนคนนี้เจ้าชู้มากๆนะคะ หลายคนก็คงจะรู้แหละนะคะ แต่ เขาทำเราเจ็บมากๆเลยอะแต่เราก็ยังคงไปไหนไม่ได้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มามาไปไปนะคะ มามาไปไปแบบ เอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้จากกันไปไหน ก็คือเหมือนอาจจะเคยเลิกกันแล้วก็กลับมาคบ เลิกกันแล้วก็กลับมาคบอีกอะไรเงี้ย เนาะ ซึ่งคนคนนี้เป็นไปได้อยู่นะคะ ว่าเขาจะมีครอบครัวหรือมีแฟนอยู่แล้วนะ นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกนะคะ แต่ทีเนี้ยมันก็มีมีเกณฑ์อยู่เหมือนกันว่า คือบางคนน่ะเลิกไม่ได้ เพราะว่าเขาอาจจะ support ในเรื่องของการเงินของคุณ เออนะคะ คือแบบว่าเขาอาจจะให้คุณน่ะ แบบให้เงินคุณอะไรเงี้ย ให้ให้คุณยืมเงินหรือว่า เออไม่ไม่ใช่ให้คุณยืมเงิน แต่ว่า ให้เปย์อะใส่เปย์อะไรเงี้ย บางคนน่ะ คือคนคนนี้เปย์คุณอะไรเงี้ย ก็คือ support ในเรื่องของการเงินด้วย ก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบ มันก็ยิ่งตัดกันยากเข้าไปใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าแบบมีมีการ support กันในเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ไม่ได้แล้ว รู้สึกดีจังเลยกับคนคนนี้ นะคะ ประมาณนี้ อ่ะมาดูต่อนะคะ แล้วยังไงต่อ Temperance the Emperor the Sun เป็นมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าคุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกันนะคะ ต่างจังต่างจังหวัดต่างประเทศ The Devil แต่ชัดเจน ในพลังงานของคนที่ไม่ชัดเจนอะ เป็นพลังงานของคนที่ไม่ชัดเจนอะระหว่างคุณกับเขาอะ คือเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ อืม คือเหมือนเขาก็ไม่เลือกใครสักทีอะเหมือนไม่ปล่อยคุณแล้วก็ไม่ปล่อยคนของเขาอะ หลายครั้งที่คุณแบบเด็ดขาดกับเขานะ บอกกับเขาว่า เออเนี่ย ฉัน ฉันไม่เอาเธอแล้วนะอะไรเงี้ย แต่แต่ท้ายที่สุดแล้วอะ มันเหมือนแบบต่างฝ่ายต่างดึงกัน หลายๆครั้งที่คุณพยายามที่จะตัดใจอะ เขาก็ดึงคุณกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ แล้วพอเขากลับเข้า พอคุณดึงเขากลับเข้ามาใช่ป่ะ แทนที่เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่เปล่าเลย เขาก็ยังแบบทำตัวเหมือนเดิม เออ ก็คือเหมือนก็ยัง ยังแบบว่าเห็น เห็นแก่ตัว ยังใส่ ยังสนใจแต่ตัวเอง ยังแบบว่า ทำตามอำเภอใจของตัวเองอะไรเงี้ย คือสิ่งสิ่งหนึ่งอะที่เขาให้คุณไม่ได้อะคือความชัดเจน เขาไม่เคยให้ความชัดเจนคุณเลย คือบางทีมันอาจจะอ้างเรื่องงานนะคะ คุณกับเขาอาจจะอยู่ในตำแหน่งงานหรือว่าในฐานะที่อาจจะคบกันไม่ได้ก็ได้นะคะ บางที เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นนักการเมือง เป็นคนที่มีชื่อเสียง คนที่ร่ำรวย คนที่ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้ มันยากอะค่ะ ในการที่คนคนนี้จะจะรักกับใครหรือจะคบกับใครอย่างเงี้ย ก็เป็นเหตุผลหนึ่งเหมือนกันที่เขาเอามาอ้างนะ แบบอาจจะนำเหตุผลเนี้ยมาอ้างกับเราด้วยว่าเออเนี่ย เขายังไม่พร้อมในการมีความสัมพันธ์ เพราะว่า เขาเองก็ไม่ได้โสดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ้ยเขาเองก็ไม่แบบหน้าที่การงานของเขามัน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 ไม่เอื้ออะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ เขารู้สึกยังไงกับเรา เหมือนเขาไม่เลือกเราสักทีอะค่ะ คือเขาอะเสียดายเรานะ แต่แต่เขาก็ เขาก็เหมือนแบบไม่เลือกเราที่จะมาเป็นตัวจริงสักทีอะ มันเป็น <laughs> ตอนนี้ช่องเราคือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วใช่ไหม แล้วทีนี้ตัวเราเองลึกๆในใจอะ คือมันมีอยู่สองแบบนะ หนึ่งคือคุณมีผลประโยชน์กับเขาในเรื่องการเงิน ถ้าสมมติว่าที่บี้อ่านมาเมื่อกี้ใช่ป่ะว่าเมื่อกี้ที่บี้อ่านไปอ่ะ อ่านว่าแบบเขาอาจจะเปย์คุณอะไรเงี้ย เรื่องเราอาจจะสลับกันก็ได้นะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เปย์เขาแทนก็ได้ โอเค เข้าใจที่บี้พูดใช่ไหม คือแบบ คือสรุปบางทีเขาอาจจะไม่ได้เปย์คุณ แต่ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แบบเปย์เขาเองก็ได้นะ get feel ปะ ประมาณนี้ ก็เลยมองว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้อ่ะ มันมันก็ยากที่มันจะเป็นไปได้ เพราะว่าคือจะบอกว่ามันไม่ง่ายเลย มันมีความรู้สึกว่าแบบ จริงๆแล้วอ่ะ เชื่อพี่เถอะ ไอ้ที่มันยากที่มันไม่ชัดเจนอ่ะ คือถ้าจะให้มันชัดเจนอ่ะ มันก็ชัดเจนได้ แต่เขาเลือกที่จะไม่ยอมชัดเจนเองอ่ะ เข้าใจที่พี่พูดใช่ปะ ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกหงุดหงิดด้วย บี้บี้เข้าใจสถานการณ์นะก็แค่ชัดเจนนะมันจะยากอะไรวะอะไรเงี้ยคือคำพูดอะดูเหมือนขายฝันเราดูเหมือนแบบ ดูเหมือนว่าเออเนี่ยจะคบกับเราอะไรเงี้ยสร้างสร้างความแบบขายฝันของเราอะเออว่า จะมีเราในอนาคตจะคบกับเรานะอะไรเงี้ยแต่ท้ายที่สุดแล้วอะคือการกระทำมันไม่ใช่มันคือการขายฝันชัดๆเลย แทนที่จะเออ มาคบกับเราจริงๆหรือว่าจะทำในสิ่งที่ตัวเองพูดได้อะ คือพอสักพักอะคุณจะรู้สึกตับจับไต่คนคนนี้ได้ว่า สิ่งที่สิ่งที่พูดออกมาทั้งหมดอะ คือคุณไม่รับผิดชอบคำพูดของตัวคุณเลย คือคุณคิดอยากจะพูดอะไรคุณก็พูดแล้ว คุณไม่ไม่คิดถึงความรู้สึกของเราเลยที่เรารู้สึกยังไงแล้วก็ คุณทำให้เรามีความรู้สึกว่า คุณไม่รับผิดชอบอะในสิ่งที่คุณกระทำอะไรเงี้ยคุณจะมีความรู้สึกว่าคนคนเนี้ยเหมือนพูดไปเรื่อยอะพูดไปแต่ว่า อะไรคือสิ่งที่ทำได้ก็ไม่มีอะไรเงี้ยมันให้ความหวังลมๆแล้งๆตัวเราเองก็คิดว่าเออในสิ่งที่เขาพูดเขาจะทำจริงแต่ว่าในวันหนึ่งที่คุณคิดได้คุณก็จะรู้สึกว่าเออสิ่งที่มึงพูดนี่คือมึงไม่รับผิดชอบคำพูดเลยเนาะอะไรเงี้ย พูดขายฝันนั่นนี่นู่นว่าเออเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเลิกกับแฟนมาคบเราเดี๋ยวจะมีครอบครัวกันเดี๋ยวจะมีลูกกันนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ย คืออย่าว่าแต่อย่าว่าแต่มาเป็นครอบครัวมาคบกันเลย แค่ความชัดเจนปัจจุบันอะแค่แบบเลือกที่จะตัดอีกฝ่ายนึงเพื่อที่ทำให้เราสบายใจยังทำไม่ได้เลย เออคุณก็จะมีความรู้สึกว่าแบบ สรุปคือยังไงกันแน่เนี่ยอะไรเงี้ยแล้วคือไม่ใช่ว่าคุณไม่พยายามเดินออกนะแต่คุณเองก็รู้สึกว่าแบบ เออทำไมเขาถึงแบบ พอเวลาเรา รู้สึกเราอยากจะไปแล้วเขาก็มารั้งเราทำให้เราแบบลังเลใจทำให้เราไปไหนไม่รอดอะไรประมาณเนี้ย นะคะ มาดูซิว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงสรุปแล้วเนี่ย เนี่ยมันก็ขึ้น High Priestess อยู่ดีอะ ถ้าคุณอยู่ต่อไปอะรู้สึกว่าเหมือนคุณเป็นคนที่จะพยายามแบบทุ่มเทพยายามที่จะต้องการสถานะชัดเจนอยู่ฝ่ายเดียว เพราะที่ผ่านมา คือวิว่าคุณสู้สู้ชีวิตแล้วแต่เขาก็สู้กลับไง เข้าใจฟิลปะ คุณก็สู้คุณก็พยายามกับความสัมพันธ์แต่เขาเหมือนแบบ เหมือนเขาปล่อยเขาไม่ได้พยายามขนาดนั้น ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะง่ายก็ต่อเมื่อ เขาร่วมมือกับเรา หมายถึงตัวเราเองอะรู้สึกว่า แค่คุณร่วมมือกับเราความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ไปได้แต่คนคนนี้กลับกลายเป็นไม่ร่วมมือกับเราไม่ร่วมมือกับเรานะที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงไม่ยอมแบบ เป็น น้ำหนึ่งอันเดียวกับเราอะก็คือเหมือนแบบว่า เขาก็พยายามที่จะผลัดเราเขาก็พยายามที่จะแบบ เห็นแก่ตัวเขาก็พยายามที่จะแบบว่า ทำให้เราอ่ะเพ้อฝันในสิ่งที่เขาพูด แต่ท้ายที่จริงแล้วอ่ะมันไม่เคยมีอะไรจริงเลยในสิ่งที่เขาพูดออกมา ในสิ่งที่เขาพูดออกมามันคือสิ่งที่ไม่จริง เข้าใจที่พูดใช่ไหม เออ ก็คือการขายฝันนั่นแหละ ใช่ ถ้าถ้าคุณอยู่ต่อไปในความสัมพันธ์น่ะ จะบอกว่าโอกาสที่คุณจะได้ขึ้นมาในตำแหน่งที่คุณต้องการน่ะ มันจะยากนะคะ บี้ไม่ได้บอกเพื่อที่จะแบบตัดพ้อนะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณมาฟังคลิปนี้แล้วคุณจะเครียด แต่บี้รู้สึกเชื่อลึกๆนะคะ บี้รอที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็รอที่จะช่วยเหลือคุณนะ คือบี้รู้สึกว่าลึกๆแล้วอะทุกคนอะมีคำตอบเป็นของตัวเองอยู่แล้วในใจว่าคนคนนี้จริงใจกับเรามากแค่ไหน เพียงแต่เราอาจจะยังรู้สึกว่ายังยอมรับในสิ่งสิ่งนั้นไม่ได้นะคะ สิบดาบกับไพ่ The Tower คือไพ่แห่งการเจ็บปวดนะคะ การโดนแทง การ การพังทลาย การเสียใจ คือคุณเหนื่อย บี้รู้สึกว่ามันเป็น toxic มากเลยนะ ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย ถามว่ามีความสุขไหม คือมันมีความสุขที่ได้รักกับคนที่เรารัก แต่มันก็เศร้าแล้วมันก็เจ็บปวดกับการที่เขาแทงข้างหลังเราหรือทำอะไรที่ไม่ให้เกียรติเรา ซึ่งเราเองก็รู้สึกเจ็บตรงที่ว่าทำไมถึงแบบเราพยายามทุ่มเททุกอย่าง เราพยายามทำทุกอย่างให้มันดี แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ไม่เคยเห็นค่าหรือเขาเองก็กลับกลายเป็นแบบว่าทำร้ายจิตใจเราอะไรเงี้ย ความสัมพันธ์ครั้งนี้ บี้รู้สึกว่าคุณเหนื่อยมาก เหนื่อยจริงๆ แล้วก็ถ้าให้นึกถึงเพลงใช่ป่ะ นึกถึงเพลงขาหมูอ่ะ บอกว่ารักรักรักฉันโกหกทั้งนั้น ประมาณนี้ คือ อ่ะ จะบอกว่า จะบอกเลยนะว่ามันเป็นเรื่องปกตินะ ในสิ่งที่พี่อ่านมาค่ะ คือคุณอาจจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากจะฟังอะ แต่เวลาทุกคนมีความรักอะ มันเป็นเรื่องปกติค่ะ ที่เราจะรู้สึกเสียใจ หรือเราจะรู้สึกเราออกจากความสัมพันธ์ไม่ได้ เพราะว่าเรายังรักเขาอยู่ เรายังมีวิบากกรรมร่วมกันอยู่อะไรเงี้ย บางคนที่อยากรู้ว่าคนคนนี้ใช่คู่ไหมอะไรเงี้ย ก็เอามาถามบี้ได้นะคะ บี้ก็ตอบให้ได้ บี้ บี้ดูให้ เรื่องไหนที่บี้ดูให้ได้ บี้ก็ดูให้ได้ แต่ว่าสิ่งสิ่งหนึ่ง ถ้าเขาไม่ใช่คู่เรา บี้บอกไปแล้วอะ แล้วคุณจะเชื่อหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะ ประมาณนี้ เพราะว่าบางคนน่ะ อยากได้ยินในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ยิน แล้วทีเนี้ย มันเหมือนแผลอะค่ะ แผลที่มันไม่มีวันหายอะ คือถ้าคุณยังให้ความหวังตัวเองหรือหลอกตัวเองใช่ไหมมันมันก็เหมือนกับการที่ เราไม่ยอมรักษาเหมือนเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอะแต่ก็ไม่ยอมรักษาสุดท้ายแล้วอะคุณก็ต้องตายอยู่ดี ในความรักก็เช่นกันบางครั้งคุณก็รู้ว่าอันนี้มัน the red flag มันคือสัญญาณอันตรายมันคือความสัมพันธ์ที่ toxic แต่คุณเลือกที่จะดึงตัวเองไปอยู่ในความสัมพันธ์นั้นอย่าโทษใครเลยอย่าโทษแม้กระทั่งวิบากกรรม เพราะว่าวิบากกรรมอะ มัน มันอาจมันมีจริงค่ะแต่ว่ามันเป็นแค่ช่วง มันเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้คุณกับเขาได้มาเจอกันเท่านั้นเองแต่ถามว่า ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมัน มันเป็นตัวของคุณเท่านั้นแหละที่เป็นฝ่ายที่กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันไม่ใช่วิบากกรรมกำหนดนะมันคือตัวคุณเนี่ยแหละที่เป็นคนกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างดังนั้นเรามีสิทธิ์ที่เราจะ กำหนดชีวิตของเราได้เราอย่าไปโทษวิบากกรรมเสมอไปนะคะ ส่วน ในเรื่องของความเป็นคู่อะไรอย่างเงี้ยก็ ขอให้เรามั่นใจจริงๆเพราะว่าถ้าเราอะคิดผิดๆเหมือนถึงว่าเราคิดว่าคนคนนี้คือคู่เราที่มันเป็นโซเมตอะ แต่ท้ายที่สุดอะเขาคือคู่กรรมเว้ยคือบี้อะเคยตอนที่คือจริงๆแล้วลึกๆบางทีบี้ก็ดูดูดวงให้ตัวเองไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะ แล้วก็คือหลายครั้งที่เราคิดผิดว่าคนคนนี้คือคู่เราแต่แท้ที่จริงเขาไม่ใช่เขาคือคู่กรรมอะ มันทำให้ชีวิตเราเหมือนแบบเชื่อในสิ่งที่ผิดๆไปอะแล้วมันทำให้ชีวิตของเราอะมัน มันยึดติดกับสิ่งสิ่งนั้นไปตลอดเลยอะค่ะแล้วมันก็ทำให้เราออกจากสิ่งสิ่งนั้นไม่ได้นะคะดังนั้นบี้ก็เป็นห่วงทุกคนเนอะเพราะว่าคือเคสที่มาปรึกษาบี้อะทุกคนอาการหนัก มากๆเลยนะคะแล้วก็รับรองด้วยสัจจะของบี้เลยว่าบี้จะไม่เลี้ยงไข้ใครแน่นอนเงินทุกบาททุกสตางค์ บี้ไม่แคร์ว่าคุณรักษาหายแล้วคุณจะกลับมาหาเราไหมแต่ว่าบี้เชื่อลึกๆว่า ความจริงใจของบี้จะทำให้ทุกคนอะเดี๋ยวก็กลับมาเองเพราะว่า หลายเคสคือ ชวนเพื่อนมาดูด้วยนะคะ อ่ะมาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์นะคะต่อชาวกองนี้บ้าง มีลัคนาราศีกุมราศีมีนราศีตุลแล้วก็ราศีพฤษภนะคะตุลมีนกุมพฤษภค่ะ Playfulness very soon Release your ex romantic angel playfulness Make the effort อืมเอาจริงๆสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก แค่ปล่อยอย่างเดียวเลยอะ make the effort ไพ่ที่ไพ่บอกคือปล่อยอย่างเดียวเลยอะไม่มีอะไรมากไปกว่านี้เลยอะ Release your ex เนี่ยลืมแฟนเก่าซะ อย่างเดียวเลยค่ะไม่มีอะไรมากไปกว่านี้จริงๆในสิ่งที่ไพ่บอกอะ อยากให้เรา เอาความพยายามเนี้ย ความคือคือที่ผ่านมา เราเหนื่อยและเราก็พยายามกับความสัมพันธ์นี้มามากพอแล้ว อืม มันมันพอแล้วอะเราทำดีที่สุดแล้วเราปล่อยวางเถอะ ถ้าเขาจะใช่อ่ะเดี๋ยวมันก็ใช่เนาะเราปล่อยวางวิวิรู้สึกว่าอาจจะมีเซนส์นิดๆว่าถ้าเวลาที่คุณปล่อยวางหรือคุณไม่สนใจเขาอ่ะเดี๋ยวเขาจะวิ่งตามคุณเอง โอเคไหม very soon อีกไม่นานนะคะ อีกไม่นานถ้าถ้าเกิดว่าคุณปล่อยเขาได้อะค่ะ วิมีความรู้สึกว่าความรักมันเล่นตลกกับเราคือตอนที่เราต้องการเขามากๆอะเขากลับไม่สนใจไม่เห็นค่าเราแต่พอเราเลือกที่จะไปหรือเลือกที่จะไม่สนใจเขาอะบี้เชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมาง้อนะคะถ้าคุณยังอยากได้เขาอีกนะ มาดูข้อความนะคะที่เขาอยากบอกเราแล้วเราอยากบอกเขาวันนี้คือลมแรงมากนะ เชื่อว่าทุกอย่างจะลงเอยอย่างดี เราคงใกล้กันแค่เอื้อม เราคงใกล้กันเกินไปจนลืมที่จะใส่ใจนะคะ ความรักของเราอยู่ตรงนี้ในหัวใจ ฉันเรียนรู้จากความรักครั้งนี้ มีความสุขทุกครั้งที่ได้คุยกับเธอ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นด้วยตัวของมันเอง โอเคนะคะที่รัก มาดูเพนดูลัมกันบ้างนะคะน้องหินมีหลายสีเลยใครที่อยากบูชา สีชมพูอย่าลืมนะใครที่อยากถ้าใครมีคู่แล้วอะค่ะหรือมีแฟนหรือมีคนที่ชอบอะค่ะ แนะนำให้บูชาคู่กันแล้วก็ซื้อเป็นของขวัญวันเกิดก็ได้นะคะเวลาพี่ชอบใครพี่ก็ให้เขาเหมือนกัน เพราะว่าคือมันมันจะดึงดูดนะสีเขียวสีชมพูนะอันนี้อันนี้อันนี้ความรักเอ้ยอันนี้การเงินอย่างเดียวเลยนะการเงินโชคลาภคนที่ชอบเสี่ยงทายอะไรเงี้ยได้การเงินโชคลาภนะคะการค้าขายเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องงานอย่างเดียวเลยนะการประสบความสำเร็จความคิดสร้างสรรค์อย่างเดียวเลยนะแต่สีชมพูอ่ะ ให้เราบูชาคู่กับแฟนเรานะคะหรือบูชาคู่กับคนที่เรารัก นะคะมันจะเสริมดวงกันเนาะเราไม่ต้องไปบอกเขาหรอกว่า ว่าสิ่งสิ่งนี้มันคือสิ่งที่ทำให้เธอกับฉันนะบุญบุญสัมพันธ์กันมันจะทำให้คุณกับเขาบุญสัมพันธ์กันมากขึ้น ไม่ต้องไปบอกเขาแต่ว่าแค่บอกว่าเออเนี่ยฉันซื้อให้เธอนะอันเนี้ยจะทำให้เธอโชคดีอะไรเงี้ยไม่ต้องไปบอกเขาหมดนะคะว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันกับเธอเนี่ยบุญสมบุญสมพงษ์กันเนี่ยไม่เอานะเดี๋ยวเขารู้แล้วเขาทิ้งนะคะ อ่ะ เพนดูลัมนะคะถ้าใช่ซ้ายขวาถ้าไม่ใช่หน้าหลังบางทีอาจจะหมุนค่ะ อันนี้คือไม่ใช่ลมพัดลมเด้อเพราะว่า เพนดูลัมนะคะของเราจะปลุกเสกนะคะแล้วก็เป็นหินแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญที่สุดน้องแขว่งได้แรงด้วยนะคะ นี่คำตอบคือ มีหลายคนอะมาเหมาทุกสีเลย เพราะว่าทุกสีน้องจะมีความหมายเป็นของตัวเอง ซึ่งถ้าเดือนเนี้ยก่อนเลิกเดือนเก้าเนี่ย ถ้าใครซื้อสองชิ้นได้น้ำมันฟรีไปเลยมูลค่า หนึ่งพัน บาท คิดดู บี้จำเดี๋ยวทุกคนดูแล้วกันว่าบี้จะไม่แถมของอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่าขาดทุน ขาดทุนหนักมากนะคะ พอดีว่าคือบี้อยากกระตุ้นตรงที่แบบอยากให้ทุกคนนะเปิดใจซื้อ เอ่อ เอ่ออยากให้ทุกคนนะเปิดใจรับ เอ่อสีผึ้งนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่พี่เพิ่งเปิดตัวใช่ไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งน้ำมันด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนคือจะให้ไปฟรีๆเลย เพราะว่าอยากให้ทุกคนอะ manifestation อยากให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ น้ำมันของพี่ไปนะคะ ก็เลยแบบโอเค ฉันจะแจกให้ฟรีถ้าคุณอุดหนุนฉันสองชิ้น ซึ่งฉันไม่เคยแถมเป็นของเลย ก็เลยมองว่า นั่นแหละตามนั้น <laughs> ยอมขาดทุน <laughs> โอเคนะคะ ทุกคนเราไว้เจอกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะเอ่อ ใครที่บูชาไปแล้วก็ manifest เช้าเย็นนะคะ เวลาว่างพูดแล้วนะต้อง manifest คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการแน่นอนทุกเรื่องจริงๆ ใครที่คอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้นะคะ เราไว้เจอกันนะ อยากดูดวงส่วนตัวอยากซื้อของหรืออยากอะไรแอดไลน์มานะคะ บ๊ายบายค่ะ